คุณหนูตกอับกับก๊วนคุณชาย ตอนที่-110 เปรี้ยง CNT สวัสดีปีใหม่นะ ไม่คิดเลยว่าฉันต้องมาฉลองปีใหม่กับเจ้า CNT เป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกแฮะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ไฟดับหรอ ไม่นะ รีบเอาโทรศัพท์ขึ้นมาส่องไฟดีกว่า เปรี้ยง เสียงฟ้าผ่าดังจัง มืดตึ๊ดตื๋อเลย น่ากลัวจัง เย่ นายดูเหม่อๆนะ คิดอะไรอยู่หรือเปล่า เปล่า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  ขอโทษนะ ฉันขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อน ลั่วฉี ทำไมจู่ๆถึงโทรมาล่ะ หรือว่าเธอเกิดคิดถึงฉันขึ้นมา ชาชา ลั่วฉี ลั่วฉี เป็นอะไรไป ตอบสิ เธออยู่บ้านคนเดียวคงไม่ หลีกไป ว้าย หยุดเดี๋ยวนี้นะ เย่ นั่นลูกจะไปไหน ท่านแม่ ตอนนี้ลูกมีเรื่องสำคัญมากๆจริงๆ สร้างแต่ปัญหา เต้นระบำได้แค่ครึ่งเพลงก็ออกไปรับโทรศัพท์ แล้วตอนนี้ก็ยังจะทิ้งให้แขกอยู่คนเดียวอีก เป็นถึงผู้สืบทอดของตระกูล แต่ทำไมถึงทำตัวไร้มารยาทแบบนี้ ขอโทษครับท่านแม่ แต่สำหรับผมแล้วไม่มีเรื่องไหนจะสำคัญไปมากกว่าเรื่องที่ผมกำลังจะไปทำแล้ว เย่ กลับมาเดี๋ยวนี้นะ เย่ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ